ดร.เอคะในฐานะของวิศวกรคนหนึ่งนะคะ มองจุดผิดพลาด ข้อบกพร่องต่างๆ ที่ควรที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกคือเรื่องอะไรบ้างคะ
โอ้โหพี่ตะเยอะมาก
เยอะมาก
นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ อันนี้เป็นเรื่องของเราทุกคนนะ
ค่ะ
ทุกคนเลยคนไทย
อืม
วันนี้เราต้องปรับ ความคิดทัศนคติแล้วว่าแผ่นดินไหวเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไป
อืม อืมอืม
และแผ่นดินไหวโอกาสจะเกิดขึ้นอีกจะรุนแรงมากกว่านี้น้อยกว่านี้ไม่มีใครบอกได้
อืม
จะมีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนนั่นคือเรื่องแรก
อืม อืม อืม
นะครับ เพราะว่ารอยเลื่อนสกายเนี่ยข้างๆก็มีรอยเลื่อนอื่น และอย่าลืมนะครับรอยเลื่อนที่อยู่ใกล้กรุงเทพก็คือรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์แล้วก็รอยเลื่อนด่านเจดีย์สามองค์ยังนอนนิ่งๆอยู่เลยนะขณะถูกสะกิดมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเขาตื่นขึ้นเนี่ยก็มีผลต่อกรุงเทพไม่มากก็น้อยแน่ๆและอยู่ใกล้มากๆอยู่แถวสุพรรณบุรีกาญจนบุรีเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นอย่าล้อเล่นไม่ใช่เวลาผ่านไปแล้วก็ลืม
อืม
ดังนั้นอันนี้ต้องตื่นตัวพอตื่นตัวนี่แหละมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ข้อที่สองนะครับ การก่อสร้างอาคารไม่ว่าจะสูงหรือเตี้ยวันนี้ก็ต้องคำนึงเกี่ยวเรื่องแผ่นดินไหว
อืม อืม
นะครับทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็ต้องศึกษาจาก ตึกที่พังนะครับที่ร้าวแล้วก็มาปรับปรุงผมก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการ
อืม
ที่ดูเรื่องนี้ก็จะทำหน้าที่แทนประชาชนให้ดีที่สุด
ค่ะ
ข้อที่สาม
ค่ะ
ตึกที่เจอรอยร้าวอะไรไปแล้วหรือตึกที่
ค่ะ
นะครับร้าวมากร้าวน้อยอย่านิ่งนอนใจ
อืม อืมค่ะ
เพราะเหมือนกับคนเนี่ยมันเจอความเครียด
อ๋อ
นะครับไม่ใช่ว่าเจออีกครั้งแล้วมันจะอยู่ได้เหมือนเดิมนะ ไม่ได้พูดให้กลัว แต่หมายความว่าก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดเจออีกครั้งหนึ่งเนี่ยตึกเราจะอยู่ได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยดังนั้นเจ้าของตึกก็จำเป็นไม่ใช่ว่าตึกไม่มีรอยร้าวร้อยนะ
อืม
ร้าวน้อยแล้วก็จะละเลยไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ข้อที่สี่
อ่าฮะ
ตึกที่พังเนี่ยเห็นด้วยกับท่านอัยการนะครับพี่โบ๊ท เรายอมไม่ได้นี่คือเรื่องนะครับ
อืม
พูดง่ายๆเป็นอาชญากรรมแห่งรัฐ
อืม
เป็นภัยพิบัติแห่งรัฐแล้ว
อืมอืมอืม
ดังนั้นจะยอมไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งวันนี้ไม่รู้นี่นะ
ยังไม่รู้ค่ะอ๋อ
ยังไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งต้องหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะ
เกิดขึ้นจากการออกแบบการก่อสร้างควบคุมงานการทุจริตคอร์รัปชันอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ ค่ะ
จะต้องรู้ให้ได้
จะต้องรู้ให้ได้
และต้องรู้ให้ได้โดยเร็ว
ค่ะ
ใช่ครับ
อัยการน้ำแท้ค่ะเดี๋ยวต้องกลับมาถามอัยการนะคะว่าเราต้องรู้ให้ได้และคนที่จะทำให้เราวิเคราะห์ทั้งหมดได้ก็คือเจ้าของตึกคือสตง.สตง.ควรจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
นี่คือเปลี่ยนของประเทศ
คือผมว่าตอนนี้สตง.เป็นจำเลยซะมากกว่า
เป็นจำเลย
คนที่ทำหน้าที่จะต้องพิสูจน์ได้ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือที่ดำเนินคดีอยู่อย่างเช่น DSI หรือตอนนี้คุณตะไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมครับก็ต้องดำเนินไปหาข้อเท็จจริงแต่ข้อเท็จจริงเหล่านี้มันจะเป็นข้อเท็จจริงเดียวกันคือแชร์ข้อมูลกันได้ว่าทาง
ค่ะ ไปแจ้งความ ค่ะ ค่ะ
DSI ตรวจ ตรวจเนี่ยเจออะไรบ้าง
อืม
ขั้นแรกคือเราต้องหาความผิดพลาดเราต้องแยกออกระหว่างเรื่องทุจริตกับเรื่องของความผิดพลาดในการออกแบบก่อสร้างการควบคุมงานอะไรแบบนี้
อืม อืม
พวกนี้เป็นเรื่องหนึ่งทางโครงสร้าง
อืม
แต่ก่อนที่จะไปเป็นโครงสร้างมันเกิดอะไรขึ้นสัญญามันเป็นอย่างไร
อืม
มันมีการหละหลวมอย่างไรมันมีการทุจริตอย่างไรหรือเปล่าซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการ ก่อสร้างที่ ต้องลดต้นทุนต้องเอาคนที่ไม่ได้
อืม
คุณภาพมาทำต้องลดปริมาณ วัสดุให้มันด้อยคุณภาพลงอย่างเงี้ยเพราะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันสองส่วนนี้มันเป็นคนละส่วนกันอย่ามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องแบบเรื่องอะไรแต่ต้องไปดูด้วยว่าที่มันต้องเป็นเช่นนั้นมันเกิดจากใครทำอะไรมันหรือเปล่าผมยืนยันได้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานราชการเนี่ยมีปัญหาหมดเลยนะครับแล้ว
อืม
วันนี้ที่มันแย่ที่สุดก็คือหน่วยงานที่จะต้องไปตรวจคนอื่นเนี่ยตัวเองเนี่ยยังตอบสังคมไม่ได้แล้วตัวเองจะไปตรวจคนอื่นอย่างไรครับ
อืม ดรเอคะถ้าตอนนี้นะคะ
ครับ
สตงเนี่ยควรจะรับผิดชอบยังไงคะกับเหตุการณ์นี้
คืออันดับแรกเลยต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อย่างจริงใจ
อืม อืม อืม
กับการหาสาเหตุว่ามันพังลงไปได้อย่างไร ย้ำ
อืม
อย่างเต็มที่อย่างจริงใจ
อย่างเต็มที่ ค่ะ
ไม่ฉะนั้นแล้วนะครับก็จะยิ่งเป็น จำเลยสังคมมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
การให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อย่างจริงใจเนี่ยนะครับสุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับก็จะมีคำตอบ แต่ว่าไม่ควรนิ่งเฉยเลยสำคัญที่สุดดังนั้นข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์และต้องลึกพอนะครับในการหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนสร้าง นะครับประมูลจนถึงระหว่างการก่อสร้าง
อืม
การออกแบบการควบคุมงานพวกนี้
ค่ะ
สำคัญมากๆกับกรณีนี้ครับ
ค่ะ พวกเราเห็นด้วยกันสุดท้ายคุณโบ๊ทคะ
ครับ
ยังต้องทำงานหน้างานเกินไปนะคะตอนนี้มันยากขึ้นแล้วเนาะมีทั้งก๊าซมันมี
ครับ ยากขึ้นครับต้องบอกว่าเราก็ถอดบทเรียนนะครับต้องบอกว่าอาคารของสตง.ถล่มเนี่ยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติต้องบอกว่าวันนี้พี่น้องประชาชนทุกคนก็จะเห็นว่าภัยธรรมชาติมันก็รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะครับอย่างเราถอดบทเรียนมาตั้งแต่สึนามิ
อืม
นะครับมาจนถึง น้ำท่วมที่แม่สายที่เชียงราย
ค่ะ
นะครับเราหรือแม้กระทั่งตึกสตง.ถล่มเองวันนี้เราก็ต้องบอกว่าเราเองเราก็ต้องพัฒนาบุคลากรของเรานะครับในส่วนของมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยเรามีอาสาสมัครเนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยประมาณ 10,000 คน
อืม
วันนี้เราก็ถอดบทเรียนนี้ไปครับแล้วก็ไปเพิ่มเติมในส่วนที่ต้องบอกว่าเรายังขาดเหลืออะไรเราก็จะไปเรียกว่าเฉพาะทางให้มากขึ้นแล้ววันนี้เราก็ พร้อมที่จะรับมือเรายังสร้างซีเนริโอจำลองว่าถ้าวันนี้มันถล่มมากกว่า1ตึกล่ะ
อ๋อ
เราจะรับมืออย่างไร ระบบการบัญชาการเหตุการณ์ของพวกเราจะทำอย่างไร
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่มูลนิธิพยายามจะถอดบทเรียนทุกอย่างครับ
ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งโรงครัวเองก็ตามเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของอาหารในภาพรวมเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของโรคติดต่อต่างๆต้องบอกว่าเป็นภาพรวมที่พวกเราถอดบทเรียนมาใช้หมด
ในส่วนของประชาชนนะคะถ้าเราพบเห็นความไม่ชอบมาพากลพบเห็นการทุจริตที่จะนำไปสู่ความเสียหายมหาศาลแบบนี้ประชาชนต้องเป็นหูเป็นตาค่ะวันนี้